สวัสดีค่ะมาพบกับครัวหรรษานะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำปลาดุกทะเลผัดฉ่าค่ะ อย่างแรกนะคะ เดี๋ยวเรามาตำพริกกับกระเทียมกันก่อนค่ะ ใส่กระเทียมลงไปนะคะ ตามด้วยพริกแดงจินดาค่ะ ต่อมาเรามาเตรียมเครื่องผัดฉ่ากันนะคะ พริกไทยอ่อนนะคะ หั่นครึ่งค่ะ ใบมะกรูดนะคะ ก็พับนะคะ แล้วก็ฉีกใบนะคะ เอาก้านทิ้งไปค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นพริกชี้ฟ้าค่ะ หั่นฉลับค่ะ แล้วก็จะมีเป็นกระชายค่ะ เรามาเริ่มผัดกันเลยนะคะ ใส่น้ำมันลงไปค่ะ เปิดเตาค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะใส่พริกกระเทียมลงไปผัดค่ะ พอเขาส่งกลิ่นหอมแล้วนะคะ เราก็จะใส่ปลาดุกทะเลลงไปค่ะ พอเขาเริ่มสุกแล้วนะคะ เราก็จะมาปรุงรสค่ะ พอเขาเริ่มสุกแล้วนะคะ เราก็จะมาปรุงรสค่ะ ซอสหอยนางรมค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ น้ำปลาค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะใส่กระชายค่ะ พริกไทยอ่อนค่ะ พริกชี้ฟ้าแดงค่ะ แล้วก็ใบมะกรูดค่ะ เราจะใส่น้ำล้างครกลงไปหน่อยนะคะ อย่างสุดท้ายที่เราจะใส่นะคะ ก็คือใบโหระพาค่ะ ก็ปิดเตาได้เลยค่ะ ค่ะแค่นี้นะคะปลาดุกทะเลผัดฉ่าก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจค่ะสำหรับวันนี้ครัวหรรษาขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ